พาไปกินซุปกุ้ง lobster กับร้านที่จองยากมาก มีแค่ 2 รอบต่อวัน แถมเซตที่สั่งคือเขาเสิร์ฟกันแค่ละ10ที่ด้วยนะคะ จะอร่อยสมการจองยากขนาดไหน มาดูกัน วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน MihaRu นะคะ ร้านคืออยู่แถวสุขุมวิท 39 เลยนะ เราจองมาเป็นรอบ5โมงครึ่งนะคะ ที่นี่อ่ะเขามีโต๊ะให้นั่ง 2 แบบนะ จะนั่งดูเชฟทำอาหารแบบนี้ก็ได้ หรือจะนั่งเป็นโซนโต๊ะปกติก็ได้เลยค่ะ วันนี้เราสั่งมาหลายเมนูให้สมกับที่จองมาเลย เมนูแรกจะเป็นลูกชิ้นกุ้งญี่ปุ่นกับซุปมิโซะนะ ตัวซุปคือหอมมิโซะมาก ซดน้ำซุปร้อนๆคือสดชื่นเลยค่ะทุกคน แล้วลูกชิ้นกุ้งที่ให้มาทุกอณูเต็มไปด้วยกุ้งเลยอะจานต่อไปเป็นโคโลเกะกุ้งและมันมือเสือญี่ปุ่น คือชื่อมันแปลกมากอะทุกคน จะบอกว่าโคโลเกะที่นี่อะคือฉ่ำมาก นัวมาก เสิร์ฟมาคู่กับซอสมันกุ้ง ตัวซอสอะจะผสมมัสตาร์ดมานิดๆนะ มันตัดเลี่ยนกับตัวโคโลเกะได้ดีเลย และเมนูที่เรารอคอยก็มาถึงแล้ว นาเบะล็อบสเตอร์กับข้าวหม้อหินร้อนมิโซะมันกุ้ง เสิร์ฟมาชามใหญ่มาก กุ้ง lobster คือตัวใหญ่มากเลยค่ะ ในซุปเขาก็จะมีหอยตลับด้วยนะ รสชาติคือนัวมาก ที่สุดของคนชอบกินมันกุ้งอะห้ามพลาดเลยนะเมนูนี้ มีแค่วันละ10ที่เท่านั้นนะ จากนั้นพนักงานเขาก็จะนำน้ำซุปมาเคี่ยวให้เข้าที่นะ เคี่ยวจนแบบซุปเข้มข้นมาก แล้วเขาก็จะเอามิโซะมันกุ้งไปผัดกับข้าวนะ ใครชอบข้าวกรอบๆบอกพี่เขาได้เลยค่ะ จากนั้นก็ราดด้วยซุปมันกุ้งที่พี่เขาเคี่ยวไว้ ทุกคนจะบอกว่ามันอร่อยแบบอร่อยมากอะยิ่งกินคู่กับกุ้ง lobster นะ คือที่สุดเลย เรามีสั่งคางกุ้งทอดกับแซนด์วิชกุ้งมาลองด้วยนะ คางกุ้งคือชิ้นใหญ่มาก ส่วนแซนด์วิชก็คือรสชาติดีมากอะเห็นตอนแรกคิดว่าจะจืดๆใช่ปะแต่กินเข้าไปแล้วแบบมันอร่อยมาก คือร้านนี้อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ สักครั้งหนึ่งอะแกต้องมาลองร้านนี้เลย เขามีเปิดให้จอง2รอบนะ พิกัดการจองเราจะแปะไว้ให้ตามมาได้เลย